โซมมากเลยดูตัวปะเนี่ย ทาเยอะๆ น่าจะได้ใสๆ
ถ้าพี่หล่อกว่านี้ ธรจะไม่ห่วงหรอ ขอบคุณนะธร แล้วก็ ขอโทษด้วยเรื่องวันเนี้ย
พี่ วันนี้ได้ยินมาว่ามีคนหายได้ภายใน7 เดือน ลองโทรไปปรึกษาเขาดูดีปะ เผื่อเขามีคำแนะนำอะไรอะ
เอาดิ ใครอ่ะ
โค้ชต่วนอะ จริงๆทอนก็ ติดต่อพี่ที่เขาเอ็นขาดไปแล้วนะ แต่เขาบอกว่าที่เขากลับมาได้เร็ว ก็เพราะโค้ชต่วนช่วยกายภาพอะ
จะเอาจริงเหรอ
ได้ปะล่ะ พูดได้นะ อยากฟังความคิดเห็น
ถ้าธรอยากให้พี่พูดอ่ะพี่ก็จะพูด พี่ไม่อยากให้ธรอยู่กับโค้ชต่วนว่ะ ถึงเราจะรู้ความจริงอะ ว่าเขาไม่ได้โกง แต่วิธีคิดวิธีซ้อมเขาก็ยังเหมือนเดิมอะ ไม่มีทางอื่นเลยเหรอ
แบบนั้นก็ต้องรออีก10 เดือนเต็มอะ ธรเข้าใจนะ เดี๋ยวลองหาวิธีอื่นดู ธรแค่อยากกลับมาเล่นกับพี่ให้ได้เร็วที่สุดแหละ